สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี ช่องเย็นจิตพารวยทุกคนเลยค่ะเราก็มาตามแนวทางกันต่อนะคะ เอฟ ซี ที่รักคะแนวทางก็ ให้กันเป็นประจำนะคะเมื่อสักครู่นี้ลงฮานอยไปแล้วนะคะฮานอยเข้าทุกวันเริ่มให้วันที่สิบเจ็ด เข้าบนล่างทุกวันค่ะท่านที่ยังไม่ดูได้ดูก็ย้อนหลังไปดูได้นะคะสำหรับเลขฮานอยนะคะ อ่าทีนี้ก็จะมาตามเลขรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมค่ะ สูตรเด่นห้าตัวบนมีสองสูตรมีสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองเท่านั้นนะคะ อ่าทีนี้เราก็มาดูกันเลยค่ะ เลขเด่นเจ็ดหนึ่งห้าสี่เก้า เจ็ดหนึ่งห้าสี่เก้านะคะ เนี่ยค่ะอ่าทีนี้เราก็มาตัดออกนะคะ หลักเก้าแล้วก็ตัดเจ็ดเก้า ตัดเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าสี่เก้าทิ้งไป หลักสี่ก็ตัดเจ็ดสี่หนึ่งสี่ห้าสี่ เก้าสี่ทิ้งไปหลักห้าแล้วก็ตัดเจ็ดห้า หนึ่งห้า สี่ห้า ห้าสี่ห้าเก้า หลักหนึ่งแล้วก็ตัดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งเก้าไปหลักเจ็ดแล้วก็ตัดเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดเก้าทิ้งไปนะคะทีนี้เราก็เอาเฉพาะตัวที่เราจะเอา <laughs> เอาเฉพาะตัวที่เราเอาไม่เอาไม่เบิ้ลนะคะไม่เบิ้ลอ่ะมา ทีนี้ เราก็มาเขียนกันเลยค่ะ นะคะทีนี้ก็ ชุดสามตัวบนนะคะ ของงวด วันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะอ่าทีนี้สาวดำก็จะมา อันนี้ให้นะคะ อ่าเขียนก่อนนะคะตามนี้นะคะ แล้วก็งวดนี้ เจ็ดนะคะ เจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้าเก้า เจ็ด เจ็ดห้าสี่ เจ็ดห้าสี่ เจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าสี่ ตามนี้นะคะ อ่ะทีนี้เราก็มาขีดออกนะคะ เจ็ด เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดห้าห้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าเก้า เก้าห้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ด เจ็ดห้าสี่เจ็ดห้าสี่ สี่ห้าเจ็ดห้าเจ็ดสี่นะคะ แล้วก็เจ็ดหนึ่งสี่ สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่อ่ะ ทีนี้มันจะ เอา สี่ สี่ เจ็ด เก้า สี่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสี่เจ็ดเก้าสี่ สี่ สี่ห้าเก้าเก้าห้าสี่ห้าเก้าสี่ สี่ สี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสี่ หนึ่งเก้าสี่ เป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งห้าสี่ สี่ห้าหนึ่งห้าหนึ่งสี่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้าห้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่ง ก็จะมีตัวนี้ เก้า หนึ่ง เจ็ด ค่ะพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้ออ่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ของงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมค่ะ เอฟ ซี ที่ราคาเลขเด่นเจ็ดหนึ่งห้าสี่เก้านะคะสามตัวบนค่ะ สามตัวบนก็จะมี เจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้าสี่ เจ็ดหนึ่งสี่ สี่เจ็ดเก้า สี่ห้าเก้า สี่หนึ่งเก้า หนึ่งห้าสี่ หนึ่งห้าเก้า เก้าหนึ่งเจ็ดค่ะพี่น้องมีสิบหางเด้อพี่น้องบาทนี่ มีแค่สองชุดนะคะมีชุดที่หนึ่งและชุดที่สอง อันนี้ก็คือชุดที่หนึ่งค่ะทีนี้เรามาเลขสองตัวบนล่าง แล้วแต่ชอบนะคะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า สี่ห้า เก้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้า หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเก้าพี่น้อง หนึ่งเก้า หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ค่ะ มีเท่านี้นะคะที่ทุกท่านขอทุกท่านโชคดีนะคะอันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งมีแค่สองสูตรนะคะเดี๋ยวต่อจากนี้จะเป็นลงสูตรที่สองให้นะคะ มีสองสูตรแค่นั้นค่ะสำหรับเลขในงวดนี้สำหรับเลขเด่นห้าตัวบนค่ะ ขอทุกท่านโชคดีจ้าที่ทุกท่านเลขสองตัวก็จะมีตามนี้ค่ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดสี่เจ็ดเก้านะคะแล้วก็สี่ห้าเก้าสี่ห้าเจ็ดห้าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งสี่โชคดีทุกคนจ้า เอฟ ซี ที่รักทุกท่านค่ะ